เอาละค่ะวันนี้นะคะก็จะพาไปตามล่าศูนย์อาหารของวชิรพยาบาลนะคะ เด่นๆง่ายๆเลยนะคะ เราก็สังเกตที่ตึกเหลืองนะคะแล้วก็เดินตรงไปตามทางอยู่ฝั่งทางซ้ายมือเดินลงบันไดข้ามทางม้าลายก็จะเจอวชิระเพชรแล้วนะคะเขาก็มีทางเข้าสำหรับทางปกติแล้วก็คนป่วย หากอยู่ตึกที่มังกรให้เดินออกประตูสามแล้วก็เดินออกไปจะเห็นสัญลักษณ์กินนี่นั่นก็คือศูนย์อาหารวชิระเพชร และเดินไปตามทางลงบันไดและข้ามทางม้าลาย ก็จะเจอศูนย์อาหารวชิระเพชรอย่างชัดเจนค่ะ ในส่วนของศูนย์อาหารก็จะมีที่เก็บจานหลังรับประทานอาหาร และจุดแลกเงินสดสำหรับการซื้ออาหารในศูนย์ค่ะ ร้านอาหารในวชิระเพชรมีจำนวนมากมายนะคะ อย่างเช่นสลัดนะคะ ผักสดมากๆ แล้วก็อร่อยด้วย รวมไปถึงยังมีร้านอาหารอื่นๆ เมนูอาหารตามสั่งและอีกหลาย ๆ เมนู และขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่เมนูเด็ดทุกร้าน ถ้าใครรักเย็นตาโฟต้องปักร้านนี้นะคะ เพราะว่ามีวัตถุดิบที่ดีแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ตัวภายในอาคารมีการตกแต่งแบบใหม่ที่มีสไตล์เก๋แล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ รวมไปถึงมีร้านอาหารอีกมากมายตามสไตล์ที่เราอยากกินเยอะมาก ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะมีจุดแลกบัตรน้อยเพราะเขามี สอง จุดเลยค่ะ แวะมาบอกเพิ่มเติมสำหรับคนรักไข่ชะอมและน้ำพริกร้านนี้เด็ดมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งร้านสายคนรักข้าวต้มเกาเหลาสุกี้ต้องร้านนี้เลยค่ะ วัตถุดิบดีมากแล้วก็อร่อยราคาย่อมเยาสุดๆเลยค่ะ คนรักข้าวราดแกงไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่มีเยอะมากๆแล้วก็อร่อยอีกด้วยค่ะ ในส่วนของกินเล่นนะคะ ก็จะมีไอติมแล้วก็ของทอดอีกมากมายบอกเลยว่าร้านนี้มีครบครัน จบที่เดียวแล้วก็อร่อยอ่าอย่าเพิ่งอิ่มนะคะ เพราะว่าศูนย์อาหารที่นี่เขามี สอง อาคารด้วยกัน และอีกหนึ่งอาคารนะคะ อย่างตึก บี หนึ่ง ก็จะมีแบรนด์ชั้นนำอาหารอีกมากมาย ที่มาเปิดบริการในศูนย์อาหารวชิระเพชร มีทั้งร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารของหวานอย่างเบคอวิส สายคนรักของหวานต้อง love ที่นี่สุดๆ และยังมีร้านอาหารมิสเตอร์โดนัท คนรักสุขภาพอย่างร้านใบเหมียงก็มีค่ะ ร้านอาหารสะดวกซื้ออย่างเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีอยู่ในตัวอาคารค่ะ ที่เด็ดของที่นี่ยังไม่หมดนะคะ ยังมีร้านซักผ้าอย่างร้านโอเตริที่บริการทั้งพยาบาลและบุคลากรด้านนอกอีกค่ะ ในส่วนของตัวอาคารมีทางเข้าจำนวนเยอะมากค่ะ สามารถเข้าด้านหลังของทางโรงพยาบาลก็ได้ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ในส่วนของตึก บี สอง นะคะ ก็มีร้านอาหาร support สำหรับคนที่ต้องการหาอาหารของหวาน อย่างเซนครัวซองก็มีด้วยค่ะ หรือจะร้านอาหารโซกิชิอริเดร้านสเต็กซานตาเฟ่หรือจะเป็น เอส แอนด์ พี ของหวานอร่อยอร่อยอีกเยอะเลย ร้านดอยคำสายรักสุขภาพนี้ต้องแวะเลยนะคะ สายรักอาหารฟาสต์ฟู้ดอย่างแท็กซัสก็เข้ามาบริการที่นี่นะคะ รวมไปถึงของหวานร้านเด็ดอย่างข้าวหมู คนรักชานมคนรักไข่มุกต้องรักที่นี่เลยค่ะ อิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจกับศูนย์อาหารวชิระเพชรของโรงพยาบาลที่นี่มากๆค่ะ